แล้วก็ต้องกราบแล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเพราะผมชาลีหก ก็ในเมื่อ map ไล่ดูโอมันมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปลองดูกันบ้างนะครับ ได้ยินว่ามี Knight เนี่ยวิ่งกันพันเลยนะครับ วิ่งกันเพียบ เราไปรอดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอ Knight กันหรือเปล่านะ
เตรียมตัวให้พร้อมกับโปรสุดคุ้มกลับมาแล้ว เติม Arena Breakout กับจูนบิโกช็อป ราคาแพ็กสุดฮิตที่ทุกคนรอคอย
พาสพรีเมียมราคาเพียง สามร้อยสี่สิบเก้า บาท
พาสธรรมดาราคาเพียง หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ตู้เซฟ สี่ ช่องราคาเพียง หกสิบเก้า บาท ตู้เซฟ หก ช่องราคาเพียง สองร้อยเก้า บาท บริการเติมเกมสุดคุ้ม ถูกใจสายเปย์ เติมเร็วไม่ต้องรอ มีแอดมินบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้แล้วเกิดตรงนี้ด้วยผมว่าเราไปดัก Knight กันสักก่อนดีกว่า เผื่อว่าจะมี Knight วิ่งผ่านมาทางนี้คุณผู้ชม โดยที่เราเล่นปืน เอ็ม เค กระสุนหกหนึ่งด้วยเนี่ยผมว่า สองตัวไม่น่ายากครับคุณผู้ชมแม็กเดียว อืมเอ้ย ตรงนั้นน่าจะเป็นบอทนะครับ แต่ว่ามุมนี้สวยดีว่ะ ถ่ายภาพไปทำปกแป๊บหนึ่ง <laughs> คุณผู้ชมว่าตอนนี้เราเจอไหนกันบ้างหรือเปล่าครับหรือว่าเราจะได้ของแดงหรือเปล่านะ แต่เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยแม่ง จะมีหนูเนี่ยรออยู่ที่กล่องคุณผู้ชม มันจะรออยู่ที่กล่อง airdrop นะใครที่วิ่งไปเปิดเนี่ย จะโดนมันซัดก่อนคนแรกเลยครับ ตามประสบการณ์นะ แล้วก็ไอ้ตาแรกนะผมผมเล่นนะแม่ง มีเพื่อนคนจีนอะ แม่งหยิบของแดงได้ปะแม่งเอาหมดเลยสองอัน เอาเสร็จปุ๊บแม่งวิ่งออกเลยไม่มีการบงการแบ่งอะไรทั้งนั้นคุณผู้ชม ทั้งที่มันเป็น map duo นะ มันควรที่จะเข้าใจกันนะผมว่า ควรที่จะแบ่งกันนะครับ ไอ้โหมดเนี้ยนะถ้าเกิดเราเล่นรอดไปด้วยกันยกเว้นว่าเราจะตายคุณผู้ชม ว่าตรงนี้ไม่น่ามาหรอกครับ ไปดักตรงเลนกลางดีกว่านะ จะมีคนผ่านมาก็ได้คุณผู้ชม ตัว skin มีดนี้ คุณผู้ชมชอบเนี่ย ก็สามารถจัดได้นะครับที่ร้านจิมิโกะนะประมาณ สองพันเก้าร้อย ครับ แต่สำหรับผมผมว่าแอนิเมชันมันไม่ค่อยจ้าบสักเท่าไหร่ว่ะ หนูสไนเนี่ยเยอะมากเลยครับ คุณผู้ชมต้องระวังให้ดีครับ อืมน่าเห็นปะ มันเสียงเหมือนสไนเลยครับ
Enemy detected!
มีฟอร์ด้วยคุณผู้ชมฟอร์ตัวนี้น่าจะเคาะไอ้สไนไป เหมือนมีขึ้นมาด้านหน้าคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวฟอร์หรือเปล่านะ อุ้ยสไนครับ ตายผู้ชม เดี๋ยวต้องหาเพื่อนเขาก่อนนะครับ ไอฟอร์ไม่แน่ใจว่าวิ่งตามมาหรือเปล่านะ แต่ขออนุญาต เลยกระสุนแป๊บนึงครับคุณผู้ชม อืม เหมือนว่าตัวฟอร์จะวิ่งถอยกลับไปแล้วป่ะ ยัดหนึ่งเรียบร้อยครับ ไม่ต้องรีบคุณผู้ชม ค่อยๆดูไป เฮ้ย ขึ้นนี่โอ้โหติดบ้าอะไรวะ ใช่ปะ อืม อืมเอ้า หกหนึ่งของความไหมเนี่ย โอ้โหผมน่าจะรัวไปเลยว่ะเฮ้ย เมื่อกี้กะว่าจะให้โดนหัวนะ น่าจะวิ่งไปไกลแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย มันพยายามจะสวนเรานะเนี่ย เนี่ยเนี่ย ไปไหนแล้ววะ วิ่งถอยไปโน่นแล้วคุณผู้ชม โอ้ <laughs> เล่นยากนะครับวิ่งตามสไนเนี่ยเราอาจจะเจ็บเองก็ได้นะครับ มันว่าจะวิ่งออกทางด้านหลังไปนะ อุ้ย เฮียเฮียเฮีย โอ้ยยังเจ็บดีนะไม่โดนหัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว บอดไม่เห็นเราผู้ชม แม่งวิ่งตามสไนเป็นอะไรที่เสียเวลามากเลยนะผู้ชม ผมว่าไปก่อนช่าง <laughs> ช่างมันนะครับเออ ขออภัยในคำหยาบเลยครับ เดี๋ยวพักรักษาตัวตรงนี้แล้วก็ไปเก็บปืนดีกว่านะ ที่ เอส เจ มันยิงน่าจะแถวนี้ไหมครับ อ่าใช่จริงด้วย เป็นโมซินนะครับคุณผู้ชม โมซินเก็บมาก่อนแบบรีบๆโอเค มันเอา dog tag ไปแล้วครับ ไม่รู้ปืนเราจะเหลืออยู่หรือเปล่านะ <laughs> ผมไปนานจัดเลยเมื่อกี้ เฮ้ย แล้วทำไมบอทเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยลองเลยวะ โอ้ย หนูสไนเยอะมากเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอคลิปหน้าเขาเล่นสไนบ้าง โอ้โหดูดิ เหมือนปืนเราจะหายไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไอตัวฟอร์เก็บไปหรือเปล่าหรือว่าไอตัวสไนตัวนั้นนะ มันจะมาก่อนเราเนี่ยโอ้โห ของหายไปแล้ว บ้าเอ้ยผมว่าไปเล่นข้อไม้แล้ว น่าจะต้องตามไปข้อไม้แล้วคุณผู้ชม บอทร้องทางนู้นครับโห เริ่มสมองสโมกกันแล้ว นี่มีบอทคุณผู้ชม ของแดงน่าจะไปแล้วครับ บอทว่าทางซ้ายเป็นไงวะ เฮ้ย อวกาศ อวกาศใต้หนึ่งคุณผู้ชม เฮ้ยแสดงว่าของแดงไปแล้วเนี่ย โอ้โห เสียงปืนอยู่ไกลมากเลยครับ นี่ไงไปแล้ว ของแดงเป็นสี่ช่องนะครับ แค่สี่ช่องทั้งสองอัน อันนี้เป็นศพเพื่อนเราโอ้โห อยู่ระหว่างเก็บของแดงอยู่นะ ไหมมี พลาดอีกแล้ว ตัวอากาศนี่มันยังล้มอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่า เพื่อนมันออกตอนนี้ว่า ตอนที่ผมยิงอวกาศล้มหรือเปล่านะไม่แน่ใจว่าที่เดียวกันไหม แต่ขอวิ่งเช็คก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้มีศพฟรีด้วยครับอุ๊ย มีปืนด้วยเนี่ย อืม เอ อี เค ได้อยู่ครับ อวกาศด้วยไง อาร์ พี เค อวกาศใกล้พังแล้วคุณผู้ชม เรายิงไม่โดนหัวเขาเลยนะยิงไม่โดนเกาะ โอเคผมจัดของสักครู่นะครับน่าจะเอาศพนี้แล้วก็ออกแล้วแหละ ขอรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับว่าช่วงนี้ช่องผมอาจจะโดนปิดกั้นนะทำให้ยอดวิวเนี่ยไม่ค่อยขยับเลยครับ เปลี่ยนเพราะปกคลิปไม่ดีว่ะ <laughs> ก็รบกวนขอสักคนละหนึ่งไลค์นะครับ คลิปนี้ขอสักห้าสิบไลค์ก็ยังดี โอเค มาดูครับตาแรกออกเท่าไหร่ หกแสนเก้าหมื่นผู้ชม ก็ถือว่าได้อยู่ครับไม่ได้แย่ เดี๋ยวไปดูกันตาต่อไปดีกว่าครับเล่น เอ็ม เค เหมือนเดิมนะ โอ้ย เกิดตรงนี้ไปดูเซฟฟรีก่อนแล้วกันเผื่อว่ามีตี้เกิดนะนะจะได้จบ จะได้จบไปเลยสักหนึ่งตี้คุณผู้ชม ถ้าบอทเกิดตรงนี้แสดงว่าไม่มีตัวเกิดนะครับ งั้นเราก็ไปเปิดเซฟแล้วนะครับ อย่ายุ่งอย่ายุ่งดี ขอรบกวนทุกคนทุกท่านเนี่ยสักคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ไอ้กล่องนี้ผมเคยได้ยูโทเปียอยู่นะแต่หลังๆนี้เริ่มไม่ออกแล้ว มีใครเคยได้บ้างไหมครับยูโทเปียในกล่องเล็กๆพวกนี้นะ มาครับเราดูเซฟกันเลย ของแดงต้องมาแล้วมั้ยเฮ้ย โอ้โหแดงจริง ซีดีทักแผ่นเลยแล้วพี่อุ๊ย ว้าวของทองสองชิ้นเลย rate drop ของทองไม่ได้แย่นะครับเนี่ย แต่ของแดงนี่สิมันจะออกบ้างไหมเนี่ยอุ๊ยนี่มีของทองมาอีกแล้ว ทำไมไม่มีซีดีวางบ้างมา ครับคุณผู้ชม ไปดูกันดีกว่าว่าในเซฟโอ้โห ซีดีแน่นอน ของม่วง เออของนอกเซฟยังดีกว่าของในเซฟอีก airdrop เริ่มมาแล้วครับ เฮ้ยการ์ดจอ ของทองมาอีกแล้ว สี่ชิ้นแล้วเนี่ยในบ้านเนี้ย rate ของทองดีเกิน ดูในเสื้อ กุญแจหรือซีดี ขอสักทีเถอะนะ เอ้า บ้าวะเนี่ย ของทองห้าชิ้น <laughs> เวอร์เกินบางที คนน่าจะไป on ที่ airdrop นะครับ ตอนนี้เราก็ เลยวิ่งไปเฮ้ยผมเป็นคนละ ตาย ไอ้หนูตัวนี้มันโดน เอ็ม เค หกหนึ่ง เนี่ยมัน ไม่เสียชื่อเลยเนี่ยตายเพราะ เอ็ม เค เนี่ย <coughs> มีตัวไหมครับ โหมดดูโอต้องมาสองคนดิ ทำไมวิ่งมาตัวเดียว ระเบิดเริ่มลงกันแล้วคุณผู้ชม ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย อุ้ย ปีเก้าสิบแต่งไม่ได้แย่เลยครับ แต่งดีมาก ของนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับเนี่ย โอ้ แมกกาซีน อ่า ของแพงคุณผู้ชม ลูกนี้จะหกร้อยมั้ง ถึงไหม ถึงหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชม โอ้โหระเบิดโคตรเยอะ แจ่มว้าว ต้องระวังให้ดีนะครับ แบบว่า หนูเนี่ยเพียบ ผมไม่น่าจะมาทันนะ เพราะเวลาล่วงเลยไปมากแล้ว เฮ้ย ในรถ มีศพคนตายด้วย เฮ้ย ตาย อุ้ย เอ็ม เค เฮ้ย เอช โฟร์ คุณผู้ชม เยอะดีนะ เกือบตาย โอ้โห ถ้าไม่ใช่ เอ็ม เค นี่สวน เอช โฟร์ ไม่ตายนะคุณผู้ชม ไม่ยิงไวจัดเลย แต่ยิงไม่ค่อยโดนจุดสำคัญแล้วนะ ไม่รู้ว่ามีอีกตัวหรือเปล่าคุณผู้ชม น่าจะที่สุดท้ายแล้วปะ โอเค เอ็ม เค ไว้ก่อนแล้วกัน ว้าว แต่งไม่ค่อยดีครับ แต่ได้อยู่ ว่าน่าจะต้องทิ้งของทองพวกนี้ละ เอ็ม แปดศูนย์ ไม่มีของแดงเลยเหรอ อ๋อ ไม่ได้แย่ ผมว่าของเยอะอย่างนี้ผมว่า น่าจะเปลืองช่องมากๆคุณผู้ชม ต้องไปดูว่าตัว เอช โฟร์ ในกระเป๋าดีหรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นหลังยาวๆอยู่ เอ็ม หกสอง ด้วย ตรงนี้มีศพด้านในอีก ตรงนี้สามศพเลยครับ แต่เราต้องไปเช็ค โอเค จะต้องเช็คของแดงก่อน โอ้โห ไม่น่าเหลือแล้ว ภาวนาคุณผู้ชม ให้อยู่ในศพตัวไหนสักตัวหนึ่งนะ ตรงนั้นมีบอทข้างหน้าแสดงว่าไม่มีคนนะ โอ้โห เคียงตับ เฮ้ยเออนี่มันไปไม่ถึงฝันนี่หว่า เรายิงคนได้ก็จริงคุณผู้ชม ในโหมด ดอกทองสองเท่านะ แต่ว่า ของแดงไม่เจอเลยครับ ก็เลยไม่มีปืนเพื่อนหรอ <laughs> ปืนเพื่อนมาอยู่ตรงนี้ได้ไง โอเคคุณผู้ชมผมว่าน่าเก็บของนานพอสมควร ถ้าอยู่ในคลิปเนี่ยผมจะ เอ่อเร่งคลิปวิดีโอให้นะครับ คุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องรอนานนะ ของเราน่าจะได้ประมาณนี้แหละคุณผู้ชม ก็ค่อนข้างน่าเสียดายอยู่ครับที่มาไม่ทันของแดงสักรอบนะครับ แม่ง เกิดไกลชิบหาย ถ้าเกิดใกล้เราเล่นเร็วเนี่ย ก็โดนดักยิงจากระยะไกล โดนสไนอีก โหมดบ้านนี่คือผ่านเงินชัดๆคุณผู้ชม ที่ผมเล่นเนี่ย ผมเสียไปประมาณ สอง เอ็ม ได้แล้ว ข้างบนมีบอท โอเคคุณผู้ชม น่าจะออกได้ราบรื่นปลอดภัย ได้ทั้งหมด เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะครับ แม่ โอเคคุณผู้ชม ขอรบกวนคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้น่าจะพอแค่นี้คุณผู้ชม ผมว่าผมไปเล่นปืนที่มัน กระสุนไม่ได้แพงมากดีกว่า แล้วก็ประหยัดประหยัดอะแบบยิงนัดเดียวตายอะไรเงี้ย หาเล่นสไนดีกว่านะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวต้องไปฝึกก่อน โอเค บายบายครับผู้ชม